ตาผุย ตาผุย เงินที่ยืมไปอ่ะเมื่อไหร่คืน นี่เป็นกันหลายปีแล้วนะ ถ้าไม่รีบหาคืนอ่ะเท่าแก่ยึดที่นาแล้วนะรีบๆหามาคืนนะไม่งั้นเท่าแก่ยึดที่นาจริงๆนะ
ครับครับครับ
มาตั้งหลายเที่ยวแล้วไม่ได้ทีเว้ย
ตอนขายของออนไลน์ไม่ต้องไลฟ์แต่ขายดีค่ะ คลิปนี้ยาวเกือบ 20
อ๋อ คิดออกแล้ว
ใครที่เคยตามครูอยู่
พ่อเราลองมาทำเกษตรแบบผสมผสานดูไหม
แล้วเกษตรผสมผสานมันทำไงล่ะลูก พ่อกลัวทำแล้วมันไม่มีที่ขายอ่ะ
พ่อไม่ต้องห่วงหนูมีวิธีแล้ว
งั้นก็แล้วแต่ลูกแล้วกัน
แก้วมิ้นป่ะถ่ายรูปกัน เฮ้ยพวกเราป่ะถ่ายรูปกันก่อน
นุกเธอนี่พอจะดูสถานการณ์จริงๆเลยนะระวังหน่อยนะมันจะเป็นอันตรายให้กับตัวเอง
แก้วเธอน่ะคิดมากไปมันไม่เป็นไรหรอกนะ
ชั่วเด็กชั่วเร็วเร็วมาก
ขยับขยับ
ต่อไปนุกก็ต้องระวังด้วยนะครับเวลาโพสต์เดี๋ยวมันจะเกิดเหตุเหมือนครั้งนี้นะครับต้องระวังด้วยนะ
ได้ค่ะต่อไปหนูจะระวังในการโพสต์ เฮ้อต่อไปคงเหงาแย่เลย
อ๋องั้นแกมาช่วยเราไหม
ช่วยอะไรเหรอ
สวัสดีค่ะคุณลูกค้าวันนี้แก้วมีฝรั่งไร้เมล็ดจากสวนตาผุยแบบไร้สารพิษมาให้พี่ๆได้เลือกซื้อด้วยนะคะ
ราคาไม่แพงนะคะคุณลูกค้า
ก็อย่าลืมอุดหนุนแม่ค้ามือใหม่อย่างพวกเราด้วยนะคะ
ดูดิเขาซื้อกันเต็มเลยเรียกพ่อเร็ว
พ่อมีคนมาสั่งฝรั่งเราเยอะแยะเลยพ่อ
ไหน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 โอ้ แล้วจะเก็บทันเลยเนี่ย
รีบตัดสินใจนะคะ สินค้ามีจำนวนจำ
แก้วแก้วไอ้โลกโซเชียลนี่มันดีจังเลย เมื่อวานเราไลฟ์สดขายของแป๊บเดียวก็ขายหมดแล้ว
ใช่ ขอให้เราใช้อย่างมีสติ คิดไตร่ตรองให้ดี ใช้ให้ถูกทางแค่นั้นเอง
เออ เราเห็นบ้านมิ้นทอผ้า งั้นเราลองชวนมิ้นมาไลฟ์สดขายผ้าไหมด้วยกันดีไหม
เออเออดีเลย มีทั้งแบบพับใจแล้วก็มีหลากหลายสีให้เลือกซื้อด้วยค่ะ
แม่แม่ ผ้าไหมแม่หนูกับเพื่อนๆช่วยกันขายหมดแล้วนะจ๊ะ กล้วยฉาบถุงละ50 บาท2ถุง50 บาทเฮ้ยไม่ใช่2ถุง100 บาทนะคะ
พอดีมีหนังสือประชาสัมพันธ์จากทางจังหวัด ให้คัดเลือกนักเรียนเพื่อเข้ารับรางวัลเยาวชนดีเด่น คุณครูเห็นสมควรเสนอชื่อใครดีคะ
ดิฉันเห็นว่าเด็กหญิงแก้วกัญญาดาสมควรที่จะได้รับคัดเลือกเป็นเยาวชนดีเด่นค่ะ เนื่องจากนักเรียนกลุ่มนี้สามารถนำโซเชียลมาใช้ในการขายสินค้า จนสามารถปลดหนี้ให้กับครอบครัวได้ค่ะ
นี่เธอรู้ไหมเมื่อวานแก้วได้รับโล่รางวัลเยาวชนดีเด่นประจำอำเภอเราด้วยนะ
เออ ใช่ใช่เห็นว่าขายของออนไลน์จะจบนี่แล้วนี้ก็
นี่พวกเราดูสิเด็กสมัยนี้ทำไมมันชอบเล่นโทรศัพท์กันจังวะ
ช่วยพ่อได้เลย เก่งจังเลยเนาะอายุยังน้อยแค่นี้ก็ช่วยพ่อได้แล้ว
อืม เข้าท่า
หญิงแก้วกัญญาดามุ่งหมายนะครับเป็นเยาวชนที่สามารถนะครับใช้สื่อโซเชียลนะครับในการสร้างรายได้นะครับจนสามารถปลดหนี้
เยาวชนยุคใหม่ รู้ทันโลกโซเชียล การรู้เท่าทันสื่อโซเชียลมีเดียในยุคนี้ ถ้าใช้ให้ถูกที่ก็ส่งผลดีต่อชีวิตเช่นกัน อย่าลืมคิดก่อนโพสต์นะคะ